ดีดเพี้ยพระเพี้ยพระอยู่ในขวดเนี่ยครับดู โอ้โห โอ้ยขวดนี้น่าจะแน่นกว่าเพื่อนเลยครับ นี่ ว้า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะครับผมวันนี้ช่างเลดพาทุกคนขึ้นอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำช่างเลดเอาเรือลงนะวันนี้จะพาทุกคนมาดักขวดปลาซิวครับเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปก่อนๆนะมามากๆครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ว่าได้เรื่องหรือเปล่าเดี๋ยวไปเริ่มดักด้วยกันครับผม ลักษณะของขวดดักปลาซิวครับ จะใช้ขวดใหญ่หนึ่งขวดขวดเล็กหนึ่งขวด เจาะขวดใหญ่แล้วก็ ขวดเล็กอ่ะเอาทิ่มขึ้นไปทะลุให้มันอยู่ ในขวดใหญ่แบบนี้ครับเนี่ย แล้วตัวขวดเล็กอ่ะจะเจาะรูสองรูนะครับ ไว้สำหรับใส่เหยื่อแล้วก็ไว้สำหรับเป็น งาเป็นปากทางที่ปลาซิวจะเข้าครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อใส่ไว้ในก้นขวดเล็กเนี่ย จากนั้นปลาซิวก็จะเริ่มเข้า มาทาง ปากทางเข้าเนี่ยครับแล้วพอเข้ามาเยอะๆเนี่ย เขาจะกระแทกตัวเองเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนขวดใหญ่ลอยไว้แบบนี้ครับ มาที่วิธีการดักนะครับเนี่ย เราจะกดขวดเล็กให้จมน้ำไปเลย แล้วตัวเหยื่อจะอยู่ที่ก้นขวดครับนั่นจากนั้นให้เราเปิดฝาขวด กรอกน้ำใส่ขวดใหญ่ไปครึ่งขวดครับแล้วก็ปิดฝา พอปิดฝาเนี่ยเขาก็จะ เป็นที่ดักปลาซิวลอยไว้แบบนี้ครับนี่ จากนั้นปลาซิวก็จะเริ่มเข้ามาตอมเหยื่อแล้วก็เข้ามาในขวดครับ เนี่ยนะวิธีการดักประมาณนี้นะครับผม แล้วมาดูที่ขวดนี้ครับนี่ ขวดนี้ดักไว้สักห้านาทีแล้วครับผมดู ปลาเริ่มเข้าไปเยอะแล้วครับนะ เข้าไปข้างในขวดน่าจะยี่สิบสามสิบตัวแล้ววะ แล้วก็อยู่ข้างใต้ฝูงใหญ่เลยครับนี่ เราก็จะดักระยะประมาณสักสิบเมตรต่อหนึ่งขวดไว้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่างเดชขอตัวไปดักขวดให้ครบนะครับวันนี้มีขวดกันมายี่สิบลูก แล้วเดี๋ยวตัดช็อตมาเจอกันอีกทีตอนออกกู้เนาะไปครับ ลูกนี้อย่างแน่นเลยครับนี่ดู ยังเป็นๆเลยนะ เข้าเต็มเลยทุกคน นี่ โอ้โห ดู ปลาซิวสดๆจากอ่างเก็บน้ำครับ ติดปลากระดีครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ ลูกนี้ยังแน่นครับ ดู โคตรเด็ดครับ ใต้น้ำฝูงใหญ่เลยครับนะดู เนี่ย เห็นไหม แต่ละลูกเข้าไม่น้อยครับ หนึ่งขีดมีหนึ่งขีดบวกหนึ่งขีดลบอ่ะเนี่ยแต่ละลูก หรือบางคอมเมนต์ที่ช่างเด็กเคยทำคลิปก่อนไปเขาบอกหนึ่งลูกได้หนึ่งหมกอะครับ <laughs> เข้าดีครับเข้าดี มาต่อที่ลูกนี้นะดูครับ ลูกนี้จะได้หนึ่งหมกหรือเปล่า <laughs> เนี่ยตายมีเป็นมีครับผม นี่ดู หนึ่งลูกได้หนึ่งหมกแล้วครับ <laughs> แหม ลูกนี้ก็ยังแน่นครับ นี่อ่ะ ว้าว นี่ ดีดเพี้ยพระเพี้ยพระอยู่ในขวดเนี่ยครับดู ดูขวดนี้ทุกคน โอ้ยขวดนี้น่าจะแน่นกว่าเพื่อนเลยครับ นี่ ว้า อือหือแน่นจัดครับ นี่ สองขีดบวกไปครับลูกนี้นี่ อือหือแล้วก็ นี่ลูกใกล้ๆกันครับ อ่ะ ตายขาวเลยครับอยู่ในขวดนะ นี่อ่ะโอ้โห เทสองขวดซ้อนๆเลยครับ เนี่ย สองขวดนี้เผลอๆมี ครึ่งโลไปครับเนี่ยโอ้โห มา ลูกนี้ลูกสุดท้ายของการกู้รอบแรกนะครับ อ่าต่อไปก็จะข้ามๆไปกันบ้างนะทุกคน จะได้ไม่ต้องเก็บช็อตยาวๆครับกู้ทีละลูกก็ ใช้เวลานานฮะฝ่าจะได้ขยับช็อตขยับย้ายกัน เนี่ยลูกสุดท้ายก็ยังแน่นทุกคน ก็เดี๋ยวช่างเดช เทลูกนี้เสร็จก็จะไปดักต่ออีกหนึ่งรอบนะครับผม ระหว่างรอกู้อีกรอบนึงเนี่ยก็แวะมาที่ หัวลำธารนะครับแวะมาเล่นน้ำล้างหน้าล้างตาเอาซะหน่อยเนาะ เอาปลาซิว รอบแรกมาถ่ายน้ำถ่ายอะไรครับเดี๋ยวเขาตายแล้วเขาจะเสียเร็ว ก็เราจะรอจุดนี้กันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ โอ้ยน้ำเย็นเยือกเลย น้ำดิบๆจากภูเขานะครับไหลลงมานี่ เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่ครับวันนี้น้ำเลย ไหลเชี่ยวหน่อยนี่ โอ้ยสดชื่นครับ เนี่ย โอ้โหลูกนี้โคตรแน่นทุกคน ดูในกระขวดเล็กก็ยังเยอะนะ <laughs> อู้ยแน่นจัดๆครับดู ไงลูกนี้ลูกเดียว เผลอๆมีสามขีดนะทุกคน นี่อ่ะ โอ้โห ยกลูกไหนลูกนั้นเลยครับแน่นจัด เนี่ย ลูกนี้ลอยมาอยู่ใกล้กันดูเว้ยทุกคน โอ้ สองลูกซ้อนๆครับ อย่างน้อยต้องมีสี่ขีดครึ่งโลอ่ะเนี่ย ก็เรากู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณยี่สิบขวดเนาะกู้สองรอบนะครับ อ่ะนี่คือปลาซิวทั้งหมดที่เราได้ครับผม ยังสดๆปิ๊งๆนะทุกคน ปลาซิวอ่างเก็บน้ำครับพอได้หากินพอได้ ขายแบ่งขายเป็น ค่าเรียวค่าแรงนะครับนี่ประมาณนี้ก็ สักราวๆสี่ห้าโลไม่หลุดครับ คลิปนี้แบ่งขายสามโลนะครับ มีคนสั่งพอดีสามโลนี่ ที่เหลือก็เอาไว้ทำกับข้าวแจกพี่แจกน้องแจกเพื่อนบ้านครับ ครัวพื้นบ้านวันนี้ เมนูปลาซิวทอดกรอบครับทุกคน ปลาซิวสดๆจากอ่างเก็บน้ำที่เราไปดักขวดกันมานะครับ ทอดให้เหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ปรุงรสใช่ไหมแม่
จ้า
อ่ะ เครื่องปรุงรสแม่มีกี่อย่าง
มีสองอย่างจ้า
สองอย่างเนาะ มี ชูรสใช่ไหม
จ้า
อ่า ชูรสแล้วก็ผงปรุงรสเนาะ
จ้า
<laughs> นี่แค่นี้เองครับปลาซิวทอดกรอบ แล้วก็คลุกคลุกผัดผัดให้ทั่วๆแค่นี้ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมแม่
จ้า
นี่ไหนงัดมาดูกันหน่อย นี่ โอ้น่ากินน่ากินครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาซิวทอดกรอบ มาครับผม กับข้าวของเราวันนี้มีเมนูปลาซิวทอดกรอบครับ แล้วก็เมนูที่ขาดไม่ได้ก็ปลาซิวต้มเค็มของแม่นะ แล้วก็มีต้มจืดถ้วยน้อยๆครับ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิเหลือนิดๆนี่ เอาแม่จัดเลย เมนูโปรดก็ต้องปลาซิวต้มเค็มเลยเนาะ <laughs> ให้แม่ชิมก่อนครับ วันนี้ช่างเดชมาทำครัวบ้านแม่มากินข้าวกับแม่นะทุกคน นี่ ของชอบอยู่ที่คนมักเนาะ
มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่ามาครับทุกคนปลาซิวทอดกรอบเนี่ย เป็นเมนูที่ตอนเด็กๆเนี่ยชอบมาก มันกรอบกินได้ทั้งตัวเลยครับ กินแล้วมันมันหยุดไม่อยู่อ่ะ อร่อยทุกคน ทอดให้กรอบใส่ผงปรุงรสแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องใส่ซอส เดี๋ยวมันเค็มเกินไปเนาะ
จ้า
อืม อืม ต้มจืดมื้อไหนแล้วก็ไม่รู้ครับเนี่ยเดี๋ยวน้อยนึง <laughs> ที่บ้านแม่เนี่ย น้ำพริกกะปิจะขาดไม่ได้ครับ วันหนึ่งมีสามมื้อก็มีครบทุกมื้อ <laughs> อย่างน้อยต้องมีน้ำพริกกะปิยืนหนึ่งอืมปลาซิวเนี่ย ตัวเขาไม่ใหญ่มาก ตัวจะกำลังกินครับ ถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ย เขาจะมีกั้งอันตราย แต่แบบนี้เนี่ยตัวกำลังกรอบๆครับ เผลอแป๊บเดียวแม่หมดแล้วเนี่ย <laughs> กินข้าวนิดเดียวครับแม่ก็คลิปนี้เป็นคลิปดักปลาซิวด้วยขวดน้ำอีกหนึ่งคลิปนะครับ ใครที่ชอบช่างอเดชไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านนะมาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยไหมเนาะ
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้
คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย